นี่นะมะลิเนี่ยมาหาผมนะครับ ก็มาหาถึง บ้านเลยนะ ไม่รู้ว่ามีธุระอะไรหรือเปล่านะพี่ๆอ๋อมะลิมาขอ ผมเป็นแฟนเหรอ ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกเนี่ย วิวเนี่ยสวยมากเลยนะมะลิ สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้มายังบ้านพี่เบนนะครับผม นะพี่เบนเนี่ยก็ได้โทรมาหาผมนะบอกว่ามะลิเนี่ยมาหานะครับพี่ นะผมเนี่ยก็รีบขึ้นมาเลยนะพี่ นะตอนนี้เนี่ยผมมาอยู่บ้านพี่เบนแล้วนะ ก็มะลิเนี่ยก็ นั่งอยู่นั่นเลยนะครับผมหน้าบ้านเลยนะครับ ก็ฝั่งนี้เนี่ยมีแต่พวกใบไม้นะพี่นี่ ใบไม้เนี่ยเยอะมาก นี่แบบมันเป็นหน้าแล้งนะพี่ใบไม้เนี่ยก็จะร่วงเป็น เรื่องปกตินะครับผม นะตอนนี้เนี่ย พระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกดินเลยนะพี่บรรยากาศเนี่ย สวยมากเลยนะครับผม นะ ช่วงเย็นเนี่ยเราได้ดูพระอาทิตย์ตกดิน ทุกวันนะครับพี่ๆนะถ้ามาอยู่แถวบ้านผมนะครับ ก็โอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเนี่ยรีบไปหามารีนะไม่รู้ว่ามารีเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอพี่ FC คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ได้ลงคลิปนะก็ต้องขออภัยนะครับพี่ๆไปเดี๋ยวนะรีบไปหามารีเลยดีกว่าครับผม นี่นะมารีเนี่ยมาหาผมนะครับ ก็มาหาถึง บ้านเลยนะไม่รู้ว่ามีธุระอะไรหรือเปล่านะพี่ๆมารีมีธุระอะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องขอเข้าไปคุยกับมะลินะครับผม เดี๋ยวกล้องสั่นเนี่ยต้องขออภัยนะครับ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวเนี่ยเข้าไปคุยกับ มะลินะ มะลิมีธุระอะไรเปล่า ฮะ แล้วมะลิได้ทานอะไรมายัง แล้วมะลิดื่มน้ำไหม เดี๋ยวผมไปเอาให้ พี่ครับ ผมเนี่ยไปเอาน้ำให้มะลิก่อนนะครับผม แค่น้องแจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยกินข้าวบ้านพี่เบนนะ ผมไปถามแม่พี่เบนแล้ว แม่พี่เบนบอกว่าถ้าจะกินก็กินได้ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะถามมาดีนะว่ามี เรื่องอะไรให้ผมช่วยหรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับพี่ๆวันนี้มีเรื่องอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับหรือว่าอะไร ฮะ วันนี้เนี่ยก็เย็นแล้วด้วยนะพี่ ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ พระอาทิตย์เนี่ยก็ตกดินไปแล้วนะ วันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อมารีมาขอ ผมเป็นแฟนเหรอ พี่ครับ ก็ มารีเนี่ยมาขอผมเป็นแฟนนะพี่ๆ ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงมารีเนี่ย มาขอผมเป็นแฟนครับผม นะแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่อยากจะมีนะพี่เพราะผมเนี่ยอยากจะ เรียนมากกว่านะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแบบ PSC เนี่ยก็บอกผมมานะเพราะพี่ๆเนี่ยก็คอยบอกผมนะครับว่า เรียนก่อนนะแฟนเนี่ยไว้ที่หลังนะเรื่องแฟนนะครับ ไว้ที่หลังนะพี่ๆ ก็ช่วงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยต้องแบบเน้นในเรื่องเรียนก่อนนะครับผม นะ ก็บางทีเนี่ย YouTube เนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้ดีนะบางทีเนี่ยผมก็อาจจะต้องไปหางานทำนะ ต้องเรียนให้จบก่อนนะครับพี่ๆนะ ทีนี้ YouTube ก็คงจะแบบ ยังไงอะอาจจะได้ไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะต้องไปหางาน ทำนะครับผม ก็เรื่องความรักเนี่ยผมก็ต้อง ไว้ก่อนนะพี่ๆนะผมก็ ไม่อยากจะมีด้วยนะ ตอนนี้เนี่ยเย็นแล้วด้วยนะพี่ๆนี่บรรยากาศนะครับ ตอนนี้เนี่ยแบบ พระอาทิตย์เนี่ยตกไปแล้วนะครับพี่ ที่ตกดินแล้วนะ แต่ว่าท้องฟ้าเนี่ยยัง สวยเลยนะพี่ เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มแห้งนะพี่ดู ผมจะให้ดูนะ เพราะใบไม้ ต้นไม้เนี่ย จากที่เขียวๆเนี่ยเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ อันนี้ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วนะ ส่วนนู่นเนี่ยแบบอันนี้แล้วนะ แห้งแล้วนะพี่ บางที่เนี่ยก็ยังเขียวอยู่นะเพราะว่าเป็นป่าแบบ ป่าดิบชื้นนะครับผม นะแต่ว่าป่าแถวบ้านผมเนี่ยไม่ใช่ป่าดิบชื้นนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยเขียวนะ ไม่ค่อยงดงามเหมือนป่าที่อื่นนะพี่ๆก็ถ้าเสียงดังหรือว่ามีเสียงอะไรมารบกวนเนี่ยต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าแบบเลี้ยงไก่ด้วยนะพี่ๆมีไก่บ้างมีสุนัขบ้างนะครับผม นะ ก็อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็อาจจะเสียงดังนะแต่ก็แบบไม่ยุ่งยากเท่าอยู่ในเมืองนะ ก็ โอเคนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขออนุญาต ไปพูดคุยกับมารีนะ ก็เหมือนตรงนู้นเนี่ย แบบมันจะรกนะพี่เดี๋ยวผมกับมารีเนี่ยก็จะทำความสะอาดแล้วก็เดี๋ยวจะเผาเลยนะครับ เพราะใบไม้เนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับ ผมเนี่ยกวาดเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับพี่ๆนะ ไปแล้วเนี่ยไปนั่งคุยกับมารีสักพักใหญ่นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไป กวาด ที่ บริเวณแถวเปนะครับผม เดี๋ยวมารีวันนี้เนี่ยกินข้าวที่บ้านพี่เบสเลยนะครับ นะ แล้วมารีจะนอนที่นี่ไหม ไม่นอนใช่ไหม นะ ก็ มารีกลับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปส่งมารีครึ่งทางนะครับ เพราะว่ามันไกลด้วยนะ ชิวา เบาๆ มานี่มา พี่มา นี่มาหาพี่มะลิ ไป พี่มะลิเรียกสิ พี่มะลิ นี่ก็จะเป็นลูกพี่เบสนะครับผม นะ แต่พี่วานไม่ใส่รองเท้า ทำไมพี่วานไม่ใส่รองเท้า น้อง พี่ถ่ายคลิปอยู่ ไปตักดินนู่นที่นู่นไป ก็ถ้าเสียงดังเนี่ยต้องขออภัยพี่นะ เพราะว่าน้องวาเนี่ยเล่นนะครับพี่ ซื้อของเล่นมาใหม่นะก็เล่นนะครับ ตามประสาเด็กนะพี่ เดี๋ยวสักพักเนี่ย มันนี่จะไปเดินชมวิวก่อนไหม ชมวิวบรรยากาศยามเย็น ไปไหมครับ โอเค พี่ครับ วันนี้เนี่ยบอกว่าจะไปเดินชมวิวก่อนนะ ก็มารีเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ ชอบวิวที่นี่เหมือนกันนะ เพราะมันสวยดีนะครับพี่ ไป นี่นะ ก็ ที่นี่บรรยากาศดีนะพี่ ทีนี้เนี่ยก็จะมีพวกไร่เนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเข้า หน้าแล้งเนี่ยก็จะขาดแคลนน้ำนะ ก็จะไม่ค่อยมีน้ำกันนะครับผม นี่นะบรรยากาศ ก็ถือว่าสวยนะ ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกเนี่ย สวยมากเลยนะ แบบว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกเนี่ยสวยนะครับพี่ๆตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ตกแล้วนะ นี่บรรยากาศรอบๆนะครับ แถวหมู่บ้าน ผมนะ ต้นมะกอกเนี่ยใบมันร่วงแห้งหมดแล้วนะครับผม มีไก่ด้วยนะพี่ๆ มะลิชอบบรรยากาศที่นี่ไหมครับ บรรยากาศที่นี่สวยใช่ไหม ก็พี่ๆครับผมช่วงนี้เนี่ย ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้ลงคลิปเลยนะพี่ๆ ก็ ต้องขออภัยพี่ๆหลายๆท่านเลยนะครับ นะก็อย่าเพิ่ง ลืมผมนะพี่ๆนะ ก็ถ่ายคลิปเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าป่าลึกเลยนะเพราะว่า แบบยังไง ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเข้าป่าด้วยนะพี่ๆ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับผม ลมเนี่ยเย็นสบายมากเลยนะพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ตั้งกล้องแล้วก็ไปเดินเล่นหน่อยหนึ่งนะครับผม นะบรรยากาศดีมากๆนี่เลย ถ้าพระอาทิตย์ยังไม่ตกเนี่ย ที่เนี่ยสวยมากเลยนะมะลิ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวเรา จะแล้วมะลิได้อาบน้ำยังครับ อาบแล้วใช่ไหม เดี๋ยว ผมจะไปกวาดกันนะอาจจะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ จะได้แบบว่ามะลิมาเนี่ยจะได้นั่งเล่นได้นะ บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะครับพี่ๆ ก็พี่ๆครับถ้าเสียงดังเนี่ย ต้องขออภัยนะครับผม อะไรมะลิ หา มดเหรอ มดกัดนะพี่นี่ ดูในกล้องเจอหรือเปล่านะเพราะว่ามันตัวเล็กนะ ก็ได้ยินเสียงสุนัขเห่าเนี่ยต้องขออภัยนะ ไปมะลิ เดี๋ยวเรารีบกลับไป ทำความสะอาดแล้วก็ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ ไป ทานข้าวกันเลยนะครับผม งั้นเราจะไปทานข้าวกันเลยนะพี่ๆ ไปมะลิ ก็ถ้าเสียงดังเนี่ยต้องขออภัยนะพี่ๆ ก็เหมือนจะมีคนมากวาดแล้วนะ เหมือนจะเป็นพี่เบสหรือเปล่านะที่กวาดนะครับ พี่เบส เนี่ยพี่เบสเนี่ยก็กำลังจะกวาดบ้านนะ อันนี้พี่จะเผาเลยใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราต้องจุดตรงนี้เลย
จริงเนี่ยผมจะให้มารีมาช่วยกวาดสักหน่อย แต่พอดีเลยพี่มากวาด งั้นเดี๋ยวมารีไปนั่งพักเลยนะครับ
แล้วนี่มันนี้มาทำอะไรอ่ะ
มารีมาเที่ยวหาครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะให้มารีเนี่ยทานข้าวที่บ้านพี่นะ ผมเนี่ยได้ไป
ไม่ทานข้าวที่บ้านมอสอ่ะ
บ้านผมอันนี้ผม แบบอยากจะมาลองชิมฝีมือแม่พี่ไง
งั้นนี่เลยเดี๋ยวขึ้นไปเอาไฟแช็กให้พี่หน่อยนะ
ได้พี่ งั้นเดี๋ยวผมตั้งกล้องนี้ก่อนนะ
อืม
ผมจะตั้งกล้องกันนะพี่ ก็ให้มารีเนี่ยไปนั่งพักแล้วนะครับผม จริงๆเนี่ยผมก็จะกวาดนะ แต่ว่าผมจะให้มารีเนี่ยถือกล้องให้ผมนะ แต่ว่าพี่เบนเนี่ยก็กวาดพอดีเลยนะครับพี่ แล้วเดี๋ยวผมจะไปเอาไฟแช็กก่อนนะครับผม
ก็ทุกคนก็ต้องแบบ เราต้องกวาดนะเพราะว่ามันรกนะครับพี่ๆช่วงนี้เนี่ยก็ ใบไม้เนี่ยร่วงนะครับ นะ ก็เราก็ต้องทำความสะอาดนะเพราะว่าพอเวลาอากาศร้อนใช่ไหมที่เราสั่งเท้า อากาศมันร้อนนะครับแล้วก็เราก็ยังสามารถ พักผ่อนตรงนี้ได้นะเพราะว่ามีต้นไม้เนี่ยบังนะครับพี่ๆ
พี่เบน
ก็คือเราเนี่ยจะต้องกวาดช่วงเย็นนะเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยอากาศร้อนเกินไป
มันร้อนแล้วก็มันจะทำให้เราร้อนไปด้วยนะ แล้วต้องถอดเปไหม
ไม่ต้อง ไม่ต้องถอด
นี่นะพี่ แต่เราต้องดูด้วยใช่ไหม เพราะเดี๋ยวมันจะลาม
มันจะลามเองละ
ไอ้ด้านหลังใช่ไหม
อะไร
ใช่
แล้วก็น้องมอสคอยเตรียมตักน้ำมาด้วยนะ
อะไรพี่
ไปนู่นพี่ปะ
ฮะ
ไม่เดี๋ยวไฟมันไหม้
ป๊าก็ไปเหรอ
ไฟมันไหม้ลุกใช่ครับ
ป๊าป๊า ไปอ่ะ อ้าว ป๊านี่
เดี๋ยวไฟมันไหม้ลุกนะ
ป๊า ป๊าป๊า
เดี๋ยวดับบอสเอา ดีๆว่าพี่ไปถ่ายคลิปนี้
เข้าไป
ร้อน ร้อนพี่ว่าต้องมาเนี่ยร้อน ร้อน
แคว
ไปนู่นไปพี่ว่า
ได้ไหม
เอาเจ๊พี่ละ
ย่างอันนี้ด้วย
เดี๋ยวย่างตัวนี้ไปด้วยนะพี่ ตัวนี้เนี่ยชื่อว่า
ไปนู่นไปไปนู่นพี่ไปด้วย
สนอนะครับผม นี่นะ คนเนี่ยร่วงเยอะมากเลยนะครับ โห ดู ผมอยู่นี้ยังร้อนเลยนะพี่เบส
ไปเหรอ
เราต้องคอยดูด้วยนะครับพี่ๆเพราะว่าเดี๋ยวมันเนี่ย จะลามไปนะเดี๋ยวจะแบบ ไหม้ที่ของเขานะครับผม ถ้าไหม้ที่ของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราซวยนะ โอ้โห
ร้อนจ้า
ดูข้างบนนะ ขนาดอยู่ตรงนี้เนี่ยยังร้อนเลยนะพี่
เออ
เออ
เบอร์ตาอาเอเน่ เดี๋ยวเช้าแล้วไม่เช้าเปียวเชียว
โอเคนะพี่ๆตอนนี้นะครับผมก็ได้ให้มะลิเนี่ยทานข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผม นะก็เราเนี่ยเตรียมตัวที่จะเดินทางไปส่งมะลิแล้วนะครับพี่ๆนะก็วันนี้เนี่ยมะลิเนี่ยมาขอผมเป็นแฟนนะพี่ๆมะลินั่งอยู่หน้าบ้านนะครับนั่งคุยกับแม่พี่เบสอยู่นะ ก็ผมเนี่ยยังไม่รับปากนะครับผม นะรอวันที่ผมพร้อมก่อนนะครับพี่ๆถึงผมเนี่ยจะรับปากนะครับ ถ้าผมเนี่ยอยากจะเน้นในเรื่องการเรียนก่อนนะพี่ๆอยากจะเรียนให้จบก่อนนะครับผม นะหางานทำก่อนนะพี่ๆ นะ ก็ โอเคนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะ รีบ เดินทางไปส่งมะลิครึ่งทางนะครับผม นะ ตอนนี้เนี่ยแบบ มืดแล้วนะ แต่ผมเนี่ยไม่แน่ใจนะ ผมอาจจะไปถามมาลีก่อนนะว่าจะนอนที่นี่หรือเปล่านะครับ ถ้านอนที่นี่เนี่ยก็ดีเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็มืดแล้วเนอะด้วยนะครับผม นะ โอเคครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยต้องขอ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ